จากวันที่ภาคเพียรสู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ ขอแสดงความยินดีกับ ท่านผู้อำนวยการไพจิตรสุขสบายท่านผู้อำนวยการกองการเจ้าหน้าที่ ท่านผู้อำนวยการสถาพรเดชสิริผู้อำนวยการโรงเรียนพันดอน ท่านศักดิ์ชัยอุปสรรคศึกษานิเทศประจำกองการศึกษาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีและ ท่านผู้เกษียณที่เคารพรักทุกท่าน ในระยะเวลาที่ผ่านมากระผมได้เห็นท่านผู้ที่เกษียณทั้งสามท่าน และก็ท่านผู้อื่นด้วย เห็นความ ตั้งอกตั้งใจปฏิบัติงาน ทุ่มเทกำลังกายกำลังใจ เพื่อให้เป็นประโยชน์กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี ผมรู้สึกว่าท่านเป็นทั้ง พี่เป็นทั้งอาจารย์ให้กับน้องๆในการทำงาน ซึ่งทำให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี ได้รับประโยชน์จากท่านทั้งหลาย แม้ว่า ระยะเวลาที่ผ่านมา ท่านทั้งสาม ได้ทุ่มเทกำลังกายกำลังใจ เหนือสิ่งอื่นใดนั้น ยังเป็นที่เคารพรักของน้องๆในองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีและวันนี้ได้เดินทางมาถึงวันที่ท่านจะก้าวออกไปจาก ชีวิตราชการไปสู่ชีวิตที่เป็นอิสระ กระผมในฐานะที่เป็นน้อง ที่รักเคารพ พี่ๆทุกท่านที่จะเกษียณอายุราชการ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กระผมไม่มีสิ่งอื่นใดนอกจากความจริงใจจากกระผมเองขอให้ท่านจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ประสบความสำเร็จในชีวิตวันข้างหน้า คิดการสิ่งใดก็ให้สมดังความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการและหากมีสิ่งหนึ่งประการใดที่กระผมทำให้พี่ๆอาจจะไม่ถูกใจบ้างกระผมก็กราบขอโทษขออภัยณ วันนี้จากนี้ไปขอให้ท่านจงประสบแต่สิ่งที่ท่านมุ่งหวังสมปรารถนาทุกๆประการและ กระผมหวังอย่างยิ่งว่า ท่านไปแล้วท่านจะต้องกลับเข้ามาอบจ.อีก เพื่อให้ เป็น ที่ กระผมจะกราบไหว้และน้องๆทุกคนจะได้ปรึกษาหารือ ขอให้ท่านเดินทางโดย ความสุขสมหวังตลอดไปครับกราบขอบคุณครับ
หนูรักผอค่ะ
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 ผมรักผอครับ
หนูรักผอค่ะ
หนูรักผอค่ะ หนูรักผอค่ะ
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 หนูรักผอนะคะ หนูรักผอนะคะ
หนูรักผอนะคะ หนูรักผอนะคะ หนูรักผอค่ะ หนูรักผอค่ะ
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 ผมรักผอครับ
หนูรักผอนะคะ หนูรักผอค่ะ
หนูรักผอค่ะ หนูรักผอค่ะ
พวกเรารักผอค่ะ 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 พวกเรารักผอค่ะ
อยากจะทำอะไรอย่างที่เคยคิดไว้ แต่ทำไม่ได้ดังใจ อยู่คนเดียวลำพังแบกความหวังนั้นไว้ ไม่นานในใจคงจะรัก ถ้าหลายดวงใจช่วยกันฟันฝ่าหันหน้ากันมาแล้วร่วมใจ หลายๆกำลังรวมแล้วก็ยิ่งใหญ่หากฝันจะไกลก็ไม่ท้อจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดัง ฝันใฝ่ ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา จะไปดวงดาวอาจจะไกลเกินไป หากเรานั้นคิดไว้คนเดียว อาจจะเจอทางไกลอาจจะดูคดเคี้ยวหากเดินไปคนเดียวจะหลงทางถ้าแม้นมีเราช่วยกันทุกอย่างถึงแม้ทางไกลก็ไม่กลัว แม้บางทีทางนั้นจะมืดมัวอย่างน้อยมือเราจับกันไว้ จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา